สวัสดีครับทุกคน นี่คือโรงเรียนใหม่ของผม Halogenation School โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ในโรงเรียนของผมครับ และนี่คือห้องเรียนของผม อ้อ ผมลืมแนะนำตัวทุกคน งั้นผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อแอลเคน ในตัวผมประกอบด้วยธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจน และมีแต่พันธะเดี่ยว ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ จากนั้นผมก็เข้าไปนั่งเรียนข้างๆเพื่อนใหม่ของผมสองคนครับ เธอชื่อโบมีและคอลินครับ ผมชอบเพื่อนสองคนนี้มากเลย เธอเข้ากับผมได้ดีและเราก็เล่นกันได้ไม่เบื่อเลย ผมรู้สึกถูกชะตาสองคนนี้มากเลยครับ พอตกกลางวันหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ผมชอบออกมาเดินเล่นเรื่อยๆเอื่อยๆแถวสนามฟุตบอลครับ
แอลเคน ไปเล่นบอลเถอะ
เสียงนั่นก็คือไอโอดีนครับ เขามาชวนผมไปเล่นฟุตบอลด้วยกัน แต่ไม่รู้ทำไมผมถึงไม่ชอบไปกับไอโอดีนเลย เราไม่ไปอ่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวเราเข้าห้องเรียนก่อน ไว้เจอกันนะ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน ผมก็จะกลับมาที่ห้องนอน ทานข้าว อาบน้ำเสร็จก็เข้านอนเลยครับ แต่เพื่อนๆร่วมห้องของผมเขาจะมีกิจกรรมกันตลอดเลย ทั้งเล่นเกมคุยกันเสียงดัง แต่ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ เพราะผมชอบอยู่คนเดียวตอนกลางคืน เพื่อนๆจะทำอะไรก็ไม่สนใจ
แอลเคน ไปเล่นเกมด้วยกันไหม
ไม่อะ เราไม่ชอบ ขอนอนอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วกัน พอนึกถึงเรื่องวันนี้ก็มีเรื่องนึงที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟัง ตอนที่ผมเดินออกมาจากสนามฟุตบอล โฟลีนเพื่อนร่วมชั้นของผม เขามาแกล้งผมให้สะดุดขาเขา เขาชอบมาว่าผมว่าทำไมไม่ทำตัว active เหมือนคนอื่นบ้างเลย ทำอะไรก็ช้าอย่างกับเต่าเลย ผมไม่ชอบที่เขามาว่าผมแบบนี้เลยครับ เพราะผมเป็นคนเอื่อยๆอย่างที่บอก จะให้ทำตัว active ได้ยังไง เราก็ทะเลาะกันเสียงดังโวยวายอยู่หน้าห้องเรียน แต่เราก็ทะเลาะกันได้ไม่นานหรอก เพราะมีเพื่อนอีกคนมาเรียกเราไปเรียนต่อในช่วงบ่าย ผมก็เลยเลิกทะเลาะกับฟลูออรีน
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่อง Halogenation of Alkane นะคะ มันคืออะไร มันก็คือปฏิกิริยาการแทนที่ไฮโดรเจนในแอลเคนด้วยธาตุไฮโดรเจนนะคะ ก็คือธาตุหมู่7เช่นฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน แล้วก็ไอโอดีนนะคะ สำหรับฟลูออรีนแล้วก็ไอโอดีนเนี่ยจะไม่ใช้เพราะว่า ฟลูออรีนเกิดปฏิกิริยารุนแรง แล้วก็ไอโอดีนเนี่ยเป็นของแข็งก็จะไม่ไวต่อการเกิดปฏิกิริยา เรามาดู สมการการเกิดนะคะ ก็จะเป็นแอลเคนทำปฏิกิริยากับ ธาตุฮาโลเจน แล้วก็ในปฏิกิริยานี้จะต้องมีแสงสว่างเป็นตัวช่วย แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแอลคิลเฮไลด์บวกกับไฮโดรเจนเฮไลด์นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ก็จะเป็นมีเทน CH4 นะคะ บวกกับคลอรีน ได้เป็นผลิตภัณฑ์เป็นเมทิลคลอไรด์แล้วก็บวกกับไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะ หลังจากที่ดูตัวอย่างไปแล้วนะคะ ก็จะพอเข้าใจขึ้นบ้างเนาะ สำหรับวันนี้นะคะคาบนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ
ก็คงเป็นอย่างที่คุณครูสอนมาวันนี้นะครับ ผมถึงได้ชอบเล่นกับโบรมีนและคลอรีน แต่ไม่ชอบ เล่นกับไอโอดีนและไม่ถูกกับฟลูออรีนด้วย ที่สำคัญผมจะไม่ทำกิจกรรมอะไรตอนกลางคืนเลย นอกจากนอนเฉยๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตในโรงเรียน Halogenation ของผมนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับทุกคน บาย